ตาครับอีกสักกี่ปีตาถึงจะเลิกเลี้ยงวัวครับ
โอ้นานละ
นานเลยใช่ไหม
เลี้ยงนานละ
จนกว่าจะ
จนกว่าจะไม่ไหวละ
<laughs> ตายกันในข้างหนึ่งใช่ไหม <laughs> แค่วัวกินอิ่มคนก็มีความสุขเนาะตาเนาะ โอ้ผู้ชมครับบรรยากาศนี้คง หาที่ไหนไม่ได้ผู้ชมครับเป็นบรรยากาศ ของคนเลี้ยงวัวนะผู้ชมครับนี่ก็ให้เราดูเกิดความสุขแล้วกันนะครับผู้ชมครับเมื่อก่อนคุณตาปลูกหญ้าอะไรบ้างครับ สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมชม ความสุขของคนเลี้ยงวัวผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับคุณตา
ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านผมเองครับ
บ้านอะไรครับตา
บ้านเปื่อย
บ้านเปือย
ครับ
ตำบล
ตำบลประดู
อำเภอ
สำโรงทาบ
จังหวัด
สุรินทร์
คุณตามีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับ
เบอร์นี้นะผู้ชมครับ
ครับ
0981798428 นะครับ 0981798428 นะผู้ชมครับสามารถโทรมาสอบถามได้โดยตรงนะผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมวิธีการเลี้ยงวัวแนวคิดดีๆนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ คุณตาครับคุณตาเลี้ยงวัวทั้งหมดกี่ตัวครับ
14 ตัวครับ
14 ตัว
ครับ
แล้วคุณตาปลูกหญ้าอะไรครับที่นี่
กินนี่
หญ้ากินนี่
ครับ
อันนี้กี่ไร่ครับตา
นี่น่าจะ ไฟนี่น่าจะไปถึงไหนนะขาดนิดละ
อันนี้คือหญ้ากินนี่
ครับ
วัวกินดีไหมตาตัวนี้
ครับ
ดีเลยใช่ไหมครับ
ครับมันขึ้นง่าย
ขึ้นง่ายโอ้เนี่ยผู้ชมครับนี่เป็นดินแดนแห่งหญ้าเลยนะผู้ชมครับอะไรทำให้ตาถึงปลูกหญ้าเยอะขนาดนี้ครับ
ครับ ทำนาก็ไม่ไหวมัน เจ๊งจ่ายค่าไถค่าเกี่ยวกับ ไม่เหลืออะไรแล้ว
อีกครั้งหนึ่งนะทำนาเลยนะ
ทำนามันไม่เหลือใจแต่ค่ารถเกี่ยวรถไถก็ไม่เหลือแล้วครับ
อ๋อก็เลยต้องมาปลูกหญ้าใช่ไหมครับ
ปลูกย่านมันปลูกทีเดียวมันใช้ได้หลายปี
ปลูกทีเดียวได้หลายปีใช่ไหม
ครับ
แล้วคุณตาใส่ปุ๋ยอะไรบ้างครับนี่
ปุ๋ยพวก ยูเรียมั่ง15 15
อ๋อ มีปุ๋ยยูเรีย
ครับ
มีปุ๋ย15 15
ครับ
แล้วได้ใส่ขี้วัวขี้ควายไหมครับ
ใส่ครับวัว
ใส่ขี้วัวขี้ควายเหมือนกันใช่ไหมงัวเนี่ยผู้ชมครับสวยงามมากๆเลยผู้ชมครับหญ้าของคุณตานะครับ ขนาดนี้พอไหมตา หญ้าขนาดนี้พอไหม
รู้ไม่พอแล้วเองก็ ปลูกเรื่อยออกไปอีก
ไหนตรงไหนครับตา
เนี่ย
ไอ้ที่โล่งๆนี่เหรอ
ครับ
คุณตาจะปลูกอะไรครับตรงนี้
เดี๋ยวเอาดินขึ้นก่อนเราจะปลูกจะขุดสระนี่เอาดิน
อ๋อจะขุดสระเพื่อเอาดินมาถมตรงนี้
ครับ ครับ
แล้วคุณตาจะปลูกอะไรตรงนี้ครับทั้งนั้น
ตรงนี้จะปลูกให้มันเสมอนั่นน่ะหญ้า
ปลูกหญ้าเหมือนกัน
ครับ
ตาวางแผนจะปลูกหญ้าอะไร
ปลูกเนี่ยหญ้านี่กับหญ้าหวานนี่ละ
หญ้ากินนี่กับหญ้าหวาน
ครับถ้าเราปลูกพวกยาเลยลิเปียนั่นนะเราต้องเสียเวลาบดให้
เนเปีย อ๋อต้องสีใช่ไหมอ๋อ
มันหลายขั้นตอนเยอะ
ครับผมอันนี้คืออะไรครับคุณตา
ข้าวโพด
โอ้ผู้ชมครับไม่ธรรมดานะครับปลูกข้าวโพด ข้าวโพดให้คนกินหรือให้วัวกิน
ให้วัวกิน
ให้วัวกิน
ครับ
อันนี้หว่านเลยเหรอครับ
ครับหวานเลย
ใช้เวลานานไหมครับตากว่าจะได้เก็บเกี่ยวนี่
ไม่พอเดินได้
1 เดือนได้เก็บเกี่ยวใช่ไหม
ครับ
อันนี้ข้าวโพดอะไรครับคุณตา
อาหารสัตว์มัน
ข้าวโพดอาหารสัตว์
ครับ
เหมาะสำหรับ สัตว์ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้เนี่ยผู้ชมครับอันนี้ถึง1 ไร่ไหม
ถึงวันนี้ถึง
ถึง1 ไร่ใช่ไหม
ครับ
ถ้ามันโตแล้วมันเยอะมากๆเนี่ยคุณตาจะขายไหม
โอ้ยไม่ทันวัวหรอก
ไม่ทันวัว
ครับ
อ๋อ
มันกินเยอะๆมันจะอ้วน
อ๋อให้มันกินเยอะได้อ้วน
มันดีขึ้นแล้วปลูกต่ออีก
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับคือแต่ก่อนตรงนี้ทำนาใช่ไหม
ครับ
แล้วมาเปลี่ยนเป็น ปลูกข้าว
ทำนาแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเนี่ยปลูกหญ้านี่
ปลูกหญ้ามาเปลี่ยนเป็นปลูกหญ้าแล้วก็ปลูกข้าวโพดเนี่ยผู้ชมครับบรรยากาศของคุณตานะครับอันนี้ทำคิดเองทำเองเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
มีใครบอกเราไหม
ไม่มีหรอกไอ้เสาปูนนี่ก็ทำเองหมด
โอ้หล่อเองด้วยโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับเนี่ยผู้ชมครับเป็นความสุขของคุณตาจริงๆครับบริเวณตรงนี้นะครับผู้ชมครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะขุดสระ
ครับ
แล้วก็ถม
ครับ
แล้วก็ปลูกหญ้าอันนั้นคุณตาปลูกอะไรครับ
เนี่ยหญ้าเหมือนกันละหญ้าหวานนะ
อ๋อหญ้าหวานนะ
ครับ
ที่นี่เขาขายกอแล้วเท่าไหร่ครับตา
เขาให้เขาปั่นแล้วตาก็เอามาปลูก
อ๋อ ไม่ได้ซื้อใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อเอานั่นแหละของว่ะ
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับ ปั่นแล้วก็เอามาปลูกใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้เนี่ยผู้ชมครับต่อไปตรงนี้คือดินแดนของหญ้าเลย เยี่ยมเลยผู้ชมครับคุณตา
เดี๋ยว
ภูมิใจกับอาชีพเลี้ยงวัวไหม
ภูมิใจ ขายได้เงินเป็นก้อนนะ
ขายได้เงินเป็นก้อน
ครับไม่มีว่าขายแล้วไปจ่ายนู่นจ่ายนี่ไม่มีเหมือนทำนา
ไม่ อ๋อ
ไปทำนาขายข้าวจ่ายค่าปุ๋ยค่าไถค่ารถเกี่ยวไม่เหลืออะไรเลย
เออใช่ใช่ใช่คือถ้าทำนาเนี่ยจะมีค่าเกี่ยว ค่าไถ
ครับ
ค่าขนอีก
ครับผม
โอ้จีปาถะเลยเนาะตาเนาะแต่ถ้าวัวเนี่ยไม่มีเลย
ครับ ไม่มีเลย
คือได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลย
ได้เท่าไหร่เท่านั้น
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับเป็นการ ที่ประยุกต์นะผู้ชมครับไม่ต้องทำนาเยอะแล้วเนาะตาเนาะ
ครับ
เอาแค่พอกินใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เหลือก็ปลูกหญ้าเนาะ
ครับ
เลี้ยงวัวนะผู้ชมครับ ผมมองมาแล้วนะผู้ชมครับเห็นสีเขียวๆนี่ก็มีความสุขเนาะตาเนาะ คุณตามารดน้ำกี่โมงครับ
มัน แล้วแต่ว่าบางทีกลางคืนเนี่ยพอเราเอาปล่อยวัวออกมาแล้วก็ ตาก็เอาปล่อยวัวเข้านี่ขังไว้แล้วก็รดน้ำเนี่ย
ไหนเข้าตรงไหนครับ ตรงนี้เหรอ
ครับช่องนี้จะเนี่ย ตาจะไว้ขังไว้
ผู้ชมครับ ช่องนี้นะผู้ชมครับคุณตาไว้ขังวัว
ด้านเนี้ยไปขังวัว
อ๋อ
ไปขังวัว
โอ้เอาวัวมาเข้าตรงนี้
ครับเข้านี่ก็ปิดไว้
โอ้เยี่ยมเลย
มีหญ้าอะไรก็โยนออกโยนออกให้มัน
ทำแบบมีความสุขเลยเนาะ
ครับ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับไหนขอดูฝีมือหน่อยครับคุณตา
ให้มาดึงจะหวานจะรดน้ำข้าวโพด
เยี่ยมจริงครับผู้ชมครับอันนี้เป็นหญ้าอะไรครับหญ้าหวานใช่ไหม
ครับจะหวาน
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับเป็นความสุขของคนเลี้ยงวัวจริงๆนะผู้ชมครับ แค่วัวกินอิ่มคนก็มีความสุขเนาะตาเนาะ
ครับ
โอ้ผู้ชมครับบรรยากาศนี้คง หาที่ไหนไม่ได้ผู้ชมครับเป็นบรรยากาศ ของคนเลี้ยงวัวนะผู้ชมครับนี่ก็ให้เราดูเกิดความสุขแล้วกันนะครับผู้ชมครับเมื่อก่อนคุณตาปลูกหญ้าอะไรบ้างครับ
ปลูกไอ้เมื่อก่อนปลูกล็อกนั้นปลูก นิเปียนละแต่ว่ามันขั้นตอนมันเยอะเลยเอาทิ้ง
ก็เลยไถในเปียทิ้ง
ครับ
ก็เลยมาปลูกหญ้ากินนี่กับหญ้าหวาน
ครับ
อ๋อ
ไอ้ยานั้นมันขั้นตอนเยอะเราตัดมาเราต้อง
ไปสีอีกใช่ไหม
นั่นไหม สีอีก
เสียเวลาเนาะตาเนาะ
เสียเวลา
โอเคนะผู้ชมครับก็
ไอ้ นี่เราตัดไปไม่ต้องสี
ใส่ได้เลยโอเคนะผู้ชมครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับให้ดูให้เกิดความสุขนะผู้ชมครับ นี่คือเรื่องราวดีๆนะครับของคนเลี้ยงวัวคุณตามาทางนี้ครับคุณตา อันนี้คือที่ตาตัดล่าสุดใช่ไหมตรงนี้เนี่ย
ครับตัดวันนี้ไม่ได้ออก
ตัดวันนี้
ครับครับ
วัวกี่ตัวครับแค่นี้เนี่ย
สี่
14ตัวอิ่มไหมขนาดนี้เนี่ย
เดี๋ยวเย็นแล้วเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวมาเกี่ยวอีกอ๋อโอเคนะผู้ชมครับอันนี้เพิ่งตัดไปเนาะ แต่ว่าวัวก็ได้กินแค่ตอนเช้าเดี๋ยวตอนเย็นมาตัดเพิ่มอีกใช่ไหมครับ เดี๋ยวคุณตาพาผมไปชมวัวหน่อยเนาะโอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมวัวของคุณตาฝั่งนู้นครับไปชมกันครับ อันนี้คือคอกวัวของคุณตาใช่ไหม
ครับ
สังเกตนะผู้ชมครับว่าคอกวัวของคุณตาแห้งเนาะตาเนาะ
ครับ
ตามีวิธีการจัดการยังไงบ้างครับ
ก็เอาออกประจำเลย
อ๋อเอาออกประจำใช่ไหม
ครับ
ผมเข้าไปได้ไหมนี่
ได้
โอเคนะผู้ชมครับเดี๋ยวเข้าไปชมด้านในนะครับท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับว่า คุณตานะครับเขาใช้ แผ่นใสเนาะตาเนาะ
ครับ
ใครบอกให้ตาทำอย่างนี้ครับ
นี่ทำเองละ
ทำเองแล้วมันเป็นยังไงครับตาทีนี้
ให้มันส่องแสงแดด
เข้าพอแสงแดดเข้ามาปุ๊บมันเป็นยังไงทีนี้
ให้มันคอกมันแห้งหน่อย
อ๋อมันแห้งจริงๆไหม
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับแห้งจริงๆแล้วตาเนาะ
เพราะวัวมันต้องชอบอากาศร้อนอยู่แล้ววัว
วัวชอบอากาศร้อน
ครับ
อ๋อใครบอกเราครับตา
มันธรรมชาติของวัวมันต้องชอบอากาศร้อนอยู่แล้ว
คือธรรมชาติของวัวเขาชอบอากาศร้อน
ครับ
เยี่ยมเลยผู้ชมครับคุณตามีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
14
14ตัว โอ้ตัวนั้นสวยจริงเลยนะผู้ชมครับตัวนั้นเป็นแม่คอกเลยหรือเปล่าตา
ในข้อขายออกไปแล้ว
อ๋อแม่คอกขายออกไปแล้วตัวนี้วัวกี่ปีกี่เดือนครับตาเนี่ย
ไอ้นี่ลูกสองตัว
ลูกสองตัว
เพิ่งสองปีนี้เอาออกไม่ถึงเดือนเลยไหน คิดกว่าแล้วลูกไหนตัวนั้น
อ๋อ ครับผมคุณตาผสมอะไรครับ
เออนี่ละลูก
ไหนลูกเขา
เนี่ย
คุณตาผสมอะไรครับพวกนี้
ตัวผู้
ผสมหลอดหรือผสมตัว
สมตัว
ผสมตัว
ครับไอ้
พ่อ พันธุ์ที่ไหนครับตา
พันในบ้านละเขาขายไปแล้ว
อ๋อพ่อพันธุ์ในบ้าน
ครับนี่ละลูก
วัวนี่ลูกตัวนี้ใช่ไหมครับตาโอ้โหกำลังสนเลยนะผู้ชมครับวัวตัวผู้เนาะ
ครับ
อ๋อ วัวที่คอกเป็นโรค lumpy skin ด้วยใช่ไหม
เป็นครับ
เป็นกี่ตัวครับตา
เกือบทุกตัวละ
เกือบทุกตัว
ครับ
เครียดไหมครับตอนที่มันเป็นเนี่ย
เทศอยู่แต่ตามไม่ค่อยได้ฉีดยาฉีดครั้งเดียวพอน้องนั้นก็ตามให้กินพาราพวกนี้ ประจำ
อ๋อคือให้กินยาพารา
ครับศึกษาเด็กหมอเขารักษายังไงเราก็ให้กินยาอย่างนั้น
อ๋อทำตามเขาเลยใช่ไหม
ครับหมอเขาให้รักษาคนไข้เขา หมอโรงพยาบาลเขารักษาคนไข้เขากินเช้าเย็นไหม
ครับผม
ยาเนี่ยตามให้กินเช้าเย็นเลย
<laughs> ทำตามเขาเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โอเคนะผู้ชมครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคอกวัวนี้สร้างหมดเท่าไหร่ครับตา ต่อมาเรื่อยๆใช่ไหม
ครับตอนนี้
อ๋อโอเคนะผู้ชมครับ โอ้ตัวนี้ก็เป็นหนักเลยเนาะตาเนาะ
ครับ
เนี่ย
ก็ตายเลยตอนนั้น
ตัวนี้เกือบตายเลยใช่ไหมครับ
หนักกว่าเพื่อนล่ะ
ตัวนี้เหรอครับ
ครับ
โอ้ หูทะลุหมดเลยนะตาเนาะ ดีนะที่รอดมาได้นะตาเนาะโอ้ผู้ชมครับแต่ว่าเมื่อกี้นี่เป็นกันหนักเหมือนกันเนาะตาเนาะพวก lumpy skin นะผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศคอกวัวบ้านๆของคุณตานะครับ
ไม่ค่อยมีแต่เนี่ยตัวเนี่ยพวกเนี่ย
ตัวใหญ่ไม่ค่อยเป็น
ครับมันเป็นแต่มันเป็นแค่
อ๋อ นิดหน่อย
นิดหน่อยที่แผลหนึ่งสองแผลอย่างนั้นน่ะ
มันก็แห้งไปใช่ไหม
ครับมัน
อ๋อ ไม่ได้เป็นเยอะใช่ไหมตา
ครับไอ้ตัวนี้ไม่ได้ฉีดอ่ะ ตัวนี้มัน
สองตัวนี้ไม่ได้ฉีด
เนี่ยสองในลูกนี้ไม่ได้ฉีดเพราะมันท้อง
ครับผม
ไม่ได้ฉีด
โอเคครับผู้ชมครับ ตาครับอีกสักกี่ปีตาถึงจะเลิกเลี้ยงวัวครับ
โอ้นานละ
นานเลยใช่ไหม
เลี้ยงนานละ
จนกว่าจะ
จนกว่าจะไม่ไหวละ
<laughs> ตายกันในข้างหนึ่งใช่ไหม <laughs> โอเคนะผู้ชมครับคุณตามีวิธีการเลือกแม่พันธุ์ไหม
ตัวไหนใหญ่ๆหน่อยก็เอาไว้
ถ้าตัวไหนใหญ่ๆก็เอาไว้ใช่ไหมอ๋อ
ครับ ค่อยผสมไปเรื่อย
ครับผมเริ่มต้นจากวัวบ้านหรือวัวอะไรครับตา
ไอ้ วัวนั่นละหมอเขาฉีดนะ
อ๋อ
ไอ้นู่นตัวนู่นก็ฉีดอะไร KF ไปอ่ะ
อ๋อผสมเคฟไว้ตัวไหนครับตา
ครับนู่นนู่นฝั่งนู้น
อ๋อฝั่งนู้นใช่ไหม
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับคอกวัวของคุณตาแห้งมากๆเลยผู้ชมครับ โอ้ไม่มีขี้วัวเลยนะตาเนาะ สะอาดมากๆเลยผู้ชมครับ
ครับเนี่ยไอ้ตัวนี้ละผม KF ไว้
อืม
ตัวแดงนู่นนู่น
ตัวไหนครับ อ๋อตัวนู้นผสมเคฟไว้โอ้ผู้ชมคลอดเดือนไหนครับคุณตา
ครับ ไม่ได้ดูมันใบเขาเลย
อ๋อตัวนั้นวัวกี่ปีกี่เดือนแล้วครับน่ะ
มัน น่าจะประมาณ5 ปี
5 ปีให้ลูกมากี่ตัวแล้วครับตา
ลูกมัน 2 3จะถึงนี่
ลูก2-3ใช่ไหม
2 2 1 3 3 ตัว
ลูก3ตัวแล้ว
ครับ
สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้คุณตาทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างครับถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับตา
โอ้จะให้พูดยังไงเนี่ย
<laughs> ทำไมตาเลี้ยงวัวถึงมีความสุขอ่ะ
มันอิสระ
อิสระ
ครับเราทำได้ขนาดไหนก็เป็นของเราหมด
อ๋อ
ครับมันไม่ได้แบ่งไปนู่นไปเนี่ย
ครับผม
ทุกบาททุกตังค์ถ้าเลี้ยงได้ของเราหมด
โอเคนะผู้ชมครับก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ